เมื่อสุดยอดมือสไนเปอร์อย่างจ่าโทมัสแบ็กเกตถูกทรมานจนนิ้วไม่สามารถใช้การได้ มันจึงทำให้เขาถูกปลดออกจากกองทัพ หลังจากที่โดนปลดโทมัสก็ได้มาเป็นคนรับจ้างยิงสัตว์ในป่าแทน แต่อยู่มาวันหนึ่งทางกองทัพก็ได้มาหาเขาถึงบ้าน เพื่อให้เขาไปทำภารกิจลับ ทีแรกโทมัสก็ปฏิเสธไป เพราะภารกิจที่ว่านั้นมันเหมือนกับกองทัพส่งเขาเข้าไปตาย แต่ทว่าตอนนี้ทางกองทัพก็ได้หาผู้ช่วยอย่างโค มือสไนเปอร์ของกองทัพที่เก่งมากๆอีกคนที่ต้องโทษประหารจากการฆ่าเพื่อนร่วมงาน ไปช่วยภารกิจของจ่าโทมัสในครั้งนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Sniper นักฆ่าเลือดเย็น ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคสองแล้วนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูภาคอื่นต่อก็สามารถดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชม รับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในป่าตอนนี้จ่าโทมัสแบ็กเกตก็ได้แต่งชุดลายพราง และกำลังซุ่มยิงอะไรบางอย่างอยู่ แต่จู่ๆตอนนั้นเพื่อนร่วมงานที่มาด้วยก็ด้านทำปืนลั่นเฉียดหัวโทมัสไปนิดเดียว ด้านโทมัสที่เห็นแบบนั้นเขาก็โมโหพวกนั้นเป็นอย่างมาก จึงต่อว่าพวกนั้นไปชุดใหญ่ก่อนจะเดินออกมา ส่วนทางด้านนายพรานที่ดูแลป่าก็พยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้โทมัสกลับไปเพราะเพื่อนร่วมงานของโทมัสยังติดอยู่ในป่าอยู่ และอาจหลงทางได้ แถมโทมัสก็ยังทำงานไม่เสร็จกลัวว่าจะโดนนายด่า ซึ่งงานที่ว่านั้นก็คือการรับจ้างฆ่าสัตว์ตามคำสั่งนะครับ แต่โทมัสก็ไม่สนก่อนที่เขาจะเก็บของและขับรถออกมาไม่นานโทมัสก็ได้กลับมาถึงบ้าน แต่ขณะที่เขากำลังลงจากรถก็ได้มีชายสองคนมายืนดักเขาไว้ ซึ่งชายสองคนนั้นก็คือผู้การแดนแมคคินเนตและเจมส์สปิเกนที่เป็น ซี ไอ เอ ซึ่งทางด้านผู้การแดนก็ได้บอกโทมัสไปว่าพวกเขาได้ข่าวมาว่าเมื่อเดือนก่อนมีการแข่งยิงปืน แถมโทมัสยังชนะนักแม่นปืนของหน่วยนาวิกโยธินมาได้ ฉะนั้นมือปืนมือหนึ่งตอนนี้ก็คือโทมัส และพวกเขาก็ต้องการมือสไนเปอร์ที่เป็นมือหนึ่ง ซึ่งทีแรกโทมัสก็จะปฏิเสธ แต่ผู้การก็ได้มาขอนั่งคุยรายละเอียดงานก่อนที่โทมัสจะตัดสินใจ ซึ่งผู้การแดนและเจมส์ก็ได้บอกโทมัสไปว่า พวกเขาอยากให้โทมัสไปจัดการกองกำลังที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมในทิศตะวันออก โดยการนำของนายพลวัสโตเลีย ก่อนที่มันจะขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ และภารกิจในครั้งนี้โทมัสจะต้องไปจัดการสังหารนายพลวัสโตเลีย เมื่อฟังภารกิจเสร็จโทมัสก็ถามกลับไปว่าถ้าเกิดทำแล้วเขาจะได้อะไร ซี ไอ เอ เจมส์จึงตอบกลับมาว่าเนื่องจากภารกิจในครั้งนี้มันเสี่ยงตายเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดโทมัสทำสำเร็จเขาสามารถอนุมัติได้ทุกอย่างตามที่โทมัสต้องการได้ โทมัสที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบกลับไปว่าถ้าคุณกล้าอนุมัติทุกอย่างแบบนี้แปลว่าคุณคาดว่าผมคงตายระหว่างปฏิบัติภารกิจ คุณจะได้ไม่ต้องจ่ายอะไร แต่ถ้าเกิดผมตายผมก็ขอตายอย่างนาวิก ผมจึงขอยศเดิมคืนก่อนจะไปทำภารกิจในครั้งนี้ และที่สำคัญเขาอยากได้คู่หูที่เป็นผู้สังเกตการณ์และมือปืนมือดีมาช่วยด้วย ซึ่งผู้การและ ซี ไอ เอ เจมส์ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบตกลงทันทีนะครับ วันต่อมาโทมัสก็เดินทางไปยังฐานทัพสหรัฐเพื่อรับยศคืน และในวันนั้นผู้การแดนก็ได้พาคู่หูอย่างโคมาให้กับโทมัส ซึ่งโคเนี่ยเขาก็เป็นอดีตมือปืนของกองทัพ เป็นนักโทษประหารข้อหาฆ่าเพื่อนร่วมงาน โทมัสที่รู้แบบนั้นเขาก็ไม่อยากร่วมงานด้วยนะครับ แต่ว่าโคเนี่ยก็คือมือดีที่สุดแล้วเท่าที่ทางการจะหามาได้ ซึ่งมันก็ทำให้โทมัสต้องจำใจทำงานกับโคนะครับและก็ดูเหมือนว่าทางด้านโคเนี่ยจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าโทมัสเหมือนกันนะครับเมื่อโคมาถึงพวกเขาก็ได้คุยรายละเอียดงานจากนั้นก็ได้เก็บอุปกรณ์นั่งหอบตรงไปยังเซอร์เบียเพื่อทำภารกิจทันทีและถ้าเกิดภารกิจในครั้งนี้สำเร็จโคก็จะพ้นโทษจากภารกิจในครั้งนี้จากนั้นทั้งสองคนได้ถูกส่งตัวให้ไปลงในป่าของเซอร์เบีย จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปหาสายที่โบสถ์เซนต์สตีเฟน พอไปถึงโทมัสก็ถึงกับงงนะครับ เพราะเขาไม่คิดว่าสายของทางการจะเป็นสาวสวยคนนี้ และสาวสวยคนที่ว่านี้เธอก็มีชื่อว่าโซเฟีย ก่อนที่โซเฟียจะได้ยื่นซองกระดาษให้กับโทมัส ซึ่งในนั้นมันก็มีข้อมูลของวัสโตเลีย และข้อมูลตึกที่จะให้โทมัสและโคไปซุ่มยิง เมื่อให้ข้อมูลแล้วโซเฟียก็ได้พาโทมัสและโคไปดูสถานที่จริง และบอกรายละเอียดว่าพรุ่งนี้วัสโตเลียจะเดินทางมากระทรวงกลาโหมทุกเจ็ดโมงเช้า จากนั้นเขาจะเดินขึ้นบันได และส่วนสูงของเขาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเซน เมื่อได้ข้อมูลครบแล้วโทมัสโคและโซเฟียก็ได้กลับไปเตรียมปืน และวางแผนองศาการยิงเพราะพวกเขามีโอกาสยิงในครั้งเดียว และต้องห้ามพลาดเด็ดขาด และก่อนกลับบ้านโซเฟียก็ได้บอกโทมัสและโคไปว่าถนนของเมืองนี้มันแคบมาก เมื่อทำงานเสร็จแล้วให้ไปเจอเธอที่โบสถ์เดิม และหลังจากนั้นเธอจะเป็นคนพาทั้งคู่หนีไป พูดจบโซเฟียก็ได้กลับบ้านไป เช้าวันต่อมาโทมัสและโคก็ได้ไปดักรอวัสโตเลียที่ตึกตรงข้ามกระทรวงกลาโหมตั้งแต่เช้าตรู่ซึ่งทางด้านโทมัสก็ทำหน้าที่เป็นคนยิง ส่วนโคนั้นก็ทำหน้าที่ส่องกล้องดูทิศทางองศาการยิง และคอยให้สัญญาณกับเขา ก่อนที่วัสโตเลียจะมาโคก็ได้เช็คองศาการยิงแสงและลม เพื่อให้ได้องศาการยิงที่แม่นยำที่สุด แถมพวกเขายังได้เตรียมอุปกรณ์หลอกล่อเพื่อไม่ให้โดนจับได้อีกด้วยเพราะว่าตึกตรงข้ามกระทรวงกลาโหมนั้นมันมีหลายตึก พวกเขาจึงได้หาอุปกรณ์มาหลอกล่อไว้ที่ตึกข้างๆที่พวกเขาซุ่มอยู่และพอถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าขบวนของวัสโตเลียก็ได้มาถึงกระทรวงตามที่กำหนดไว้ ซึ่งในตอนนั้นก็มีหน่วยคุ้มกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ก่อนที่วัสโตเลียจะลงมาจากรถก็ได้มีทหารออกมาสังเกตความปลอดภัยก่อน และพอเห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เขาก็ได้เชิญวัสโตเลียลงมาจากรถ ซึ่งช่วงตอนนี้คนของวัสโตเลียมายืนสังเกตการณ์โทมัสและโคก็ได้แอบปรับตำแหน่งตามนะครับ ส่วนทางด้านวัสโตเลียพอลงมาจากรถเขาก็เดินเข้ากระทรวงตามปกติแต่จังหวะขึ้นบันไดก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นจากฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันก็ทำให้วัสโตเลียในหยุดเดินนะครับและหันไปดู โคจึงได้อาศัยจังหวะนั้นส่งสัญญาณให้กับโทมัสยิง แต่ว่าในตอนนั้นโทมัสก็เสียสมาธิเล็กน้อยนะครับ แต่เขาก็สามารถยิงออกไปได้ จนกระสุนได้เข้าไปตัดขั้วหัวใจ จนทำให้วัสโตเลียตายคาที่ และการตายของวัสโตเลียมันก็ทำให้กองกำลังทหารออกตระเวนไปทั่วเมือง เพื่อตามหามือปืนที่ลงมือจัดการในครั้งนี้ ด้านโทมัสและโคเมื่อทำงานเสร็จ พวกเขาก็ได้เก็บอุปกรณ์ และตรงไปยังจุดนัดพบที่โซเฟียบอกทันที ตัดไปทางด้านทหารของวัสโตเลียที่ออกมามองหาวิถีกระสุนก็ได้เล็งไปยังอาคารที่เกิดเสียงระเบิดขึ้น และพวกนั้นก็ไม่ได้สนใจตึกอื่นเลย เลยทำให้โทมัสและโคสามารถหนีออกจากตึกนั้นมาได้ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกทหารได้ดักตรวจทุกคนที่อยู่ละแวกนี้ โทมัสและโคจึงค่อยๆย่องไปหาโซเฟีย แต่พอใกล้ถึงแล้วโซเฟียก็ส่งสัญญาณให้โทมัสว่าที่โบสถ์ไม่ปลอดภัยและให้เปลี่ยนแผนทันที โทมัสที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้พาโคหนีขึ้นรถไฟไป แต่พอรถไฟเคลื่อนไปได้สักพักก็มีทหารขึ้นมาตรวจพวกเขา ซึ่งในตอนนั้นโทมัสและโคก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะถ้าเกิดค้นพวกเขาก็เจออาวุธที่พวกเขาใช้ลงมือ พวกเขาจึงตัดสินใจจัดการกับทหารที่ขึ้นมาตรวจ เมื่อจัดการเสร็จทั้งคู่ก็ได้เข้าไปจัดการคนขับรถไฟ และกดสวิตช์เพื่อให้รถไฟเดินหน้าต่อทันที พวกทหารที่รออยู่ด้านนอกรถไฟที่เห็นว่าเพื่อนโดนเก็บแล้ว พวกมันก็พยายามขับตามรถไฟไป พร้อมกับได้ใช้ปืนกลกระหน่ำยิงไปใส่รถไฟ ถึงแม้ว่าจะมีพลเมืองอยู่ในรถด้วย แต่พวกมันก็ไม่สนนะครับ แต่ทุกคนในรถไฟก็ได้หมอบลงที่พื้น จึงทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด โทมัสที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงได้ย่องไปจัดการคนยิงปืนกลคนนั้น จนทำให้คนยิงปืนกลคนนั้นเสียหลัก บังคับปืนไปยิงโดนเพื่อนตายทั้งหมดนะครับ ก่อนที่รถคันนั้นจะได้พุ่งไปใส่รถตำรวจที่จะนำมาสกัดรถไฟไว้จนไฟลุกท่วม โทมัสและโคจึงอาศัยจังหวะชุลมุนหนีลงมาจากรถไฟ และรีบหนีไปจากที่นี่ทันที ส่วนพวกทหารที่เห็นแบบนั้นมันก็วิ่งตามทั้งคู่ไม่หยุดนะครับ แต่จู่ๆโคก็ได้วิ่งแยกหนีออกไปจากโทมัส แถมยังถูกพวกทหารของเซอร์เบียจับได้อีกด้วย โทมัสที่เห็นแบบนั้นเขาก็อยากไปช่วยเพื่อนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเข้าไปช่วยตอนนั้น มีหวังโดนจับไปทั้งคู่แน่นอน ส่วนทางด้านโคตอนนี้เขาก็ถูกทหารของวัสโซเลียจับไปขังไว้ในคุกใต้ดิน พร้อมกับเค้นถามว่ามากับใคร แต่โคเนี่ยก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกไป จนทำให้ตัวเขาเองนั้นโดนซ้อมจนนวม และถูกลากเข้าไปขังไว้ในคุก ส่วนทางด้านคนใหญ่คนโตของเซอร์เบียที่เกี่ยวพันกับเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิม ก็กลัวว่าจะมีคนหาพวกเขาเจอ และกลัวว่าโลกจะรู้ความจริงทุกอย่าง ถ้าเกิดศัตรูคนสำคัญที่ถูกขังไว้ถูกช่วยออกไป เขาจึงสั่งให้ลูกน้องทำการย้ายตัวนักโทษทั้งหมดทันทีตัดไปด้านโทมัสตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ เขาจึงตัดสินใจไปหาโซเฟียที่บ้าน พร้อมถามข่าวของโคไปว่าโคยังมีชีวิตอยู่ไหม โซเฟียเลยบอกว่าเท่าที่เธอฟังข่าวมา ตอนนี้โคน่าจะยังมีชีวิตอยู่ โทมัสเลยถามต่อไปว่าพวกมันจับโคไปขังไว้ที่ไหน ด้วยความที่เป็นคนวงใน โซเฟียก็บอกว่าพวกมันขังไว้ที่คุกสวรรซา เป็นคุกลับที่ไม่มีใครรู้แม้แต่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐ และวัสโตเลียจะจับศัตรูทุกคนไปขังไว้ที่นั่นเมื่อรู้ว่าโคถูกขังไว้ที่ไหนแล้ว โทมัสจึงอยากจะเข้าไปช่วยโค แต่โซเฟียก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะคุกที่นั่นหนาแน่นมาก แต่โทมัสก็บอกกลับไปนะครับว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา และเขาก็ต้องการให้โซเฟียช่วย โซเฟียได้เห็นความตั้งใจของโทมัสเธอก็ตกลงช่วย แต่ว่าเธอนั้นต้องไปปรึกษาใครบางคนก่อน พูดจบโซเฟียก็ได้พาโทมัสไปหาใครคนนั้นทันที ซึ่งที่นัดเจอนั้นก็เป็นขุมอาวุธของพ่อและปู่ของโซเฟียนะครับ และคนที่โซเฟียอยากให้ช่วยก็คือโวจิสลาฟหนุ่มผมยาวกับซาลัมทั้งคู่เป็นพี่ชายของเธอ พอซาลัมพี่ชายคนโตมาถึงเขาก็ได้แจ้งว่าเขาได้ข่าวมาจากวงใน ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีการย้ายนักโทษจากคุกสวรรซาไปยังค่ายปูวาโลวิชที่คุ้มกันอย่างแน่นหนา และถ้าไปถึงที่นั่นนักโทษทุกคนจะโดนสังหารทิ้ง เมื่อได้ยินแบบนั้นโทมัสก็ได้บอกกับซาลัมว่าเขาต้องการคนแม่นปืนห้าคนในการมาช่วยโค แต่ซาลัมและโวจิสลาฟก็หัวเราะออกมาพร้อมพูดว่าเขาหาให้ไม่ได้หรอกนะเพราะมันมีแค่พวกเขาสามพี่น้องเท่านั้นที่เป็นสายให้กับทางการสหรัฐ โทมัสที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับอึ้งนะครับเพราะก่อนมาเขาคิดว่าสายของทางการสหรัฐจะยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ถึงจะมีคนน้อยพวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ในการเข้าไปช่วยโคอยู่ดี เช้าวันต่อมานักโทษทุกคนในคุกสวรรซาก็กำลังถูกย้ายและมีการคุ้มกันที่แน่นหนามากแต่ระหว่างทางก็ได้มีรถคันหนึ่งมาขวางขบวนไว้ซึ่งคนที่ขับรถมาขวางนั้นก็คือโซเฟียโดยเธอก็ได้แกล้งว่ารถของเธอพังพวกทหารที่เห็นแบบนั้นจึงรีบไล่เธอลงมาจากรถและพวกมันก็เข้าไปทำการย้ายรถออกมาจากทางซึ่งโซเฟียเนี่ยก็เดินไปด้านข้างของขบวนเคลื่อนย้ายนักโทษเพื่อหาดูว่านักโทษอยู่คันไหนพอเจอโคแล้วเธอก็ให้สัญญาณพี่ชายและโทมัสที่ซุ่มดูอยู่ทันทีเมื่อได้สัญญาณแล้วโทมัสก็ได้ซุ่มยิงทหารบนรถทุกนายส่วนพวกทหารที่ไปย้ายรถพวกมันก็โดนระเบิดที่ติดตั้งไว้ในรถก่อนที่โทมัสและทีมจะเล่นงานพวกทหารจนหมดจากนั้นโวจิสลาฟก็ได้ถอยรถมารับทุกคนหนีไปซึ่งนักโทษที่พวกโทมัสช่วยมาได้นั้นก็มีโคและชายแก่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าพาเวลโทมัสที่เห็นพาเวลเขาก็โวยวายว่าโคพาชายคนนี้มาทำไมเรามาทำภารกิจลับไม่ได้มาหาเพื่อนใหม่โคจึงบอกโทมัสไปว่าที่จริงภารกิจของนายมันจบไปแล้วตั้งแต่จัดการกับวัสโตเลียและต่อจากนี้มันก็เป็นภารกิจเขาเนื่องจากว่าเขาโดนจับก่อนที่เขาจะหาทางไปช่วยพาเวลออกมาซึ่งทุกคนเนี่ยก็ร่วมมือกันหมดนะครับมีแค่โทมัสที่ไม่รู้เรื่องและภารกิจของโทมัสมันก็แค่บันไดที่นำไปสู่การทำภารกิจของโคพอถ้าเกิดไม่มีภารกิจของโทมัสโคก็จะไม่สามารถหาทางเข้าไปยังคุกสวรรซาได้เพราะว่าคุกนี้เอาไว้ขังแค่ศัตรูของวัสโตเลียเท่านั้นและที่พาเวลโดนวัสโตเลียจับมาขังก็เพราะว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมและพาเวลนั้นก็ได้เริ่มเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างและถ้าเกิดเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกสาธารณะมันก็จะทำให้วัสโตเลียและพวกซวยและสิ่งเดียวที่เปิดโปงเรื่องนี้ได้ก็คือพาเวลทางการสหรัฐจึงทำให้เกิดภารกิจลับในครั้งนี้ขึ้นมาตัดไปที่ผู้การแดนและเจมส์ตอนนี้พวกเขาก็ได้ติดตามข่าวสารของโทมัสและโคอยู่ตลอดพร้อมกับตามดูข่าวของเซอร์เบียที่ตอนนี้ได้รายงานว่ามีรถทหารถูกโจมตีมีคนตาย เจ็ดถึงแปด คนแต่เป็นทหารทั้งหมดตัดไปที่เซอร์เบียตอนนี้ก็ค่ำแล้วพาเวลก็ได้พาทุกคนมาที่ศูนย์อพยพมุสลิมพอที่นี้เป็นจุดนัดพบที่ทางการสหรัฐจะส่งฮอมารับซึ่งที่นี้พวกนายพลเซอร์เบียจะเกณฑ์ชาวมุสลิมมาทำงานในเหมืองและใช้งานเยี่ยงทาสพอหมดประโยชน์แล้วพวกมันก็จะสังหารพวกนี้ทั้งหมดทิ้งแต่ก็ยังไม่ทันจะเข้าไปด้านในพวกเขาก็โดนทหารเซอร์เบียขับรถถังมาเล่นงานโวจิสลาฟที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้อาสาช่วยสกัดให้ก่อนจะให้โซเฟียและซาลัมพาโทมัสโคและพาเวลหนีไปทางท่อระบายน้ำแต่ด้วยความที่คนต้องต่อสู้กับรถถังมันก็ทำให้โวจิสลาฟต่อสู้ได้ไม่นานก่อนที่เขาจะโดนฆ่าตายไปส่วนทางด้านซาลัมที่เห็นโวจิสลาฟน่าจะต้อนพวกนั้นไม่ได้แล้วเขาจึงอาสาจะออกมาช่วยแต่ว่าโซเฟียก็ห้ามไว้และถ้าเกิดพี่ไปเธอจะไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นซาลัมก็บอกว่าถ้าโซเฟียไปใครจะพาคนพวกนี้หนีไปโซเฟียที่เลือกไม่ได้เธอก็ต้องทำตามที่พี่บอกนะครับจากนั้นเธอก็ได้พาโทมัสโคและพาเวลหนีต่อไปซึ่งระหว่างทางที่เดินเธอก็ใจสั่นกับเสียงปืนทุกนัดที่ดังขึ้นเพราะเธอรู้ว่ายังไงพี่ชายของเธอก็ถูกพวกนั้นฆ่าตายอยู่ดีเมื่อเดินมาได้สักพักพวกเขาก็ออกมาจากท่อระบายน้ำและน่าจะปลอดภัยแล้วโทมัสเลยบอกให้โซเฟียกลับบ้านไปซะและที่เหลือพวกเขาจะจัดการเองพอถ้าเกิดให้เธอมาด้วยมันอาจจะทำให้เธอโดนฆ่าตายและที่สำคัญเธอจะได้ติดต่อไปหาทางการที่จ้างเธอเป็นสายได้ว่าเรายังมีชีวิตรอดอยู่หลังจากที่โซเฟียไปแล้วพาเวลก็ได้บอกโทมัสและโคว่าเขามีเพื่อนที่ไว้ใจได้มีชื่อว่านาซาร์และนาซาร์ก็มีบ้านอยู่ใกล้แถวนี้เราน่าจะไปขอความช่วยเหลือเขา ซึ่งด้านโทมัสและโคเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับก่อนที่ทั้งสามคนจะมุ่งหน้าไปที่บ้านนาซาทันทีพอไปถึงเมื่อนาซาเจอพาเวลเขาก็ดูดีใจมากแต่ก็ต้องตกใจนะครับที่เห็นโทมัสและโคพอทางการได้ออกข่าวว่าตอนนี้ทั้งคู่ตายแล้วพาเวลจึงได้บอกนาซาไปว่าสงสัยพวกนั้นลงข่าวมัวและในตอนนี้เขาต้องการหนีออกไปจากที่นี่และอยากให้นาซาช่วยเพื่อนำทางหนีไปนาซาเลยบอกทั้งหมดไปว่าจะมีรถบัสผ่านมาแถวนี้และให้นั่งรถบัสไปที่เมืองใกล้ๆพรมแดนในอีกไม่กี่กิโลนี้และเดี๋ยวเขาจะช่วยพาไปส่งที่รถบัสแต่ว่าในตอนนั้นโคและโทมัสก็เหมือนจะไม่ไว้ใจนาซานะครับทั้งคู่เลยไปนั่งเปิดอกคุยกันจนทำให้ตอนนี้พวกเขาเป็นคู่หูที่ดีต่อกันแล้วนะครับแถมด้านโคเนี่ยยังอยากรู้เหตุผลที่โทมัสกลับไปช่วยเขาแต่ว่าโทมัสก็ไม่ยอมบอกเหตุผลออกไปนะครับเวลาต่อมานาซาก็ได้พาทั้งสามคนมาส่งขึ้นรถบัสระหว่างทางโทมัสก็กะว่าจะงีบนอนนะครับแต่โคก็ถามตลอดทางจนทำให้เขาไม่ได้นอนและระหว่างทางที่รถบัสกำลังลอดอุโมงค์จู่ๆตอนนั้นรถก็ติดขึ้นมาซึ่งโทมัสที่เห็นความผิดปกติเขาจึงรู้ว่ามันไม่ดีแน่นอนก่อนที่เขาจะรีบพาโคและพาเวลหนีไปและไม่นานก็ได้มีทหารปรี่เข้ามาค้นรถบัสแต่ก็ไม่เจอโทมัสและพวกนะครับแต่เจอสร้อยไม้กางเขนที่หล่นอยู่บนพื้นซึ่งพลทหารเนี่ยมันก็รู้นะครับว่าเป็นโทมัสโคและพาเวลที่เดินทางมากับรถคันนี้นั่นก็เพราะว่านาซาหักหลังพวกเขาเมื่อเห็นว่าโทมัสและพวกหนีไปได้หัวหน้าทหารจึงบอกลูกน้องให้ไปจัดแจงกำลังไปตามหาพวกโทมัสทุกที่ที่มันจะไปก่อนที่หนังจะตัดไปที่ผู้การแดนและเจมส์ตอนนี้พวกเขาก็ได้ข่าวจากโซเฟียว่าโทมัสและโคยังไม่ตายแถมพวกเขายังได้ช่วยพาเวลหนีออกมาได้ด้วยผู้การแดนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจมากนะครับพร้อมกับได้บอกให้ลูกน้องไปเตรียมฮอเพื่อไปรับทั้งสามคนกลับมาตัดไปทางด้านโทมัสโคและพาเวลพวกเขาก็ได้หนีเข้าป่าและนอนพักบนต้นไม้จนเช้าโทมัสที่เห็นว่านาซาหักหลังพวกเขาเขาจึงถามพาเวลไปว่าตอนนี้คุยกับนาซาได้พูดถึงศูนย์อพยพมุสลิมไหมแต่พาเวลก็ไม่ได้คุยนะครับพอได้ยินแบบนั้นโทมัสก็บอกไปว่าทางเดียวที่จะรอดคือต้องกลับไปที่ศูนย์อพยพชาวมุสลิมเพราะมันคือจุดนัดพบที่ทางการให้ไว้และมันก็มีสองที่ด้วยกันคือชายแดนและศูนย์อพยพชาวมุสลิมพูดจบโทมัสก็พาโคและพาเวลมุ่งหน้าไปยังศูนย์อพยพทันทีแต่ระหว่างทางพวกเขาก็เห็นหอของพวกทหารเซอร์เบียบินผ่านไปโทมัสที่เห็นท่าไม่ดีเขาจึงปรึกษากับโคว่างานนี้พวกเขาจะต้องสู้พอปรึกษาเสร็จทั้งคู่ก็ได้ไปจัดแจงหน้าที่กันก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินทางกันต่อและระวังความปลอดภัยในเวลาเดียวกันพอเดินไปได้พักใหญ่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสามคนจึงหยุดพักแต่ว่าในตอนนั้นโคก็รู้สึกเห็นอะไรดำๆผ่านหน้าเขาไปเขาจึงบอกโทมัสด้านโทมัสที่เห็นแบบนั้นเขาก็หยุดสังเกตและเขาก็เห็นเหมือนกันเมื่อเห็นว่าศัตรูมาแล้วโทมัสก็ให้พาเวลหลบอยู่ที่ขอนไม้ใหญ่ส่วนเขาและโคจะออกไปสู้กับพวกนั้นแต่ก็ยังไม่ทันจะได้ไปพวกนั้นก็เจอทั้งสามคนกำลังซ่อนตัวอยู่พวกมันเลยจะย่องมายิงจนกระสุนได้เฉี่ยวแขนพาเวลไปแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากเมื่อเห็นว่าพวกนั้นบุกมาแล้วโคและโทมัสก็ไม่รอช้าบุกเข้าไปจัดการทหารเซอร์เบียกลุ่มนั้นจนหมดได้ จากนั้นทั้งสามคนก็ได้สวมชุดทหารของเซอร์เบียพร้อมผ้าปิดหน้าเพื่อมุ่งหน้าไปยังศูนย์อพยพชาวมุสลิม แต่พอไปถึงก็ดูเหมือนว่าที่นั่นเนี่ยจะมีมือสไนเปอร์ดักอยู่หนึ่งคน แต่พลซุ่มยิงคนนั้นก็มองเห็นพวกเขาแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะตรงนั้นฝุ่นและควันเยอะไปหมด จึงทำให้โทมัสโคและพาเวลหนีลงท่อระบายน้ำไปได้ แต่ระหว่างที่เดินหาทางออกโคก็ดันไปเตะกับระเบิดเข้า แต่ก็โชคดีนะครับที่ไม่เป็นอะไร แต่ทว่าจังหวะนั้นโทมัสก็เหลือบไปเห็นว่าในท่อระบายน้ำมีระเบิดติดตั้งอยู่เป็นช่วงๆเขาจึงบอกให้โคและพาเวลรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ซึ่งจากแรงระเบิดมันก็ทำให้เขากระเด็นขึ้นมาด้านบน จนทำให้มือสไนเปอร์ของเซอร์เบียรู้ว่าโทมัสและพวกอยู่ในท่อระบายน้ำมันจึงไล่กดระเบิดทีละลูกจนหมด แต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับเพราะโทมัสรู้ตัวก่อน เมื่อออกมาจากท่อระบายน้ำได้แล้ว โทมัสที่รู้ว่ามันต้องมีคนดักยิงพวกเขาอยู่ เขาจึงได้วางแผนตามหามือสไนเปอร์ของเซอร์เบีย โดยใช้ตัวเองเป็นตัวล่อและให้โคเป็นคนจัดการ หลังจากที่วางแผนเสร็จโทมัสและโคก็ได้ติดไมค์เพื่อใช้สื่อสารกัน จากนั้นโทมัสก็ได้แยกออกไปคนเดียว และให้โคอยู่กับพาเวล ระหว่างที่รอสัญญาณจากโทมัสโคก็ได้เล่าให้พาเวลฟังว่าที่เขาต้องโทษประหารนั้นก็เพราะว่าเขาฆ่าเพื่อนร่วมงาน ซึ่งคนที่เขาฆ่านั้นเป็นปปส มันหักหลังเขาจนทำให้เพื่อนเขาตาย แต่เขาก็ไม่มีหลักฐานว่ามันหักหลังเขา เขาจึงต้องโดนโทษ ซึ่งด้านพาเวลเนี่ยก็เข้าใจในสิ่งที่โคทำนะครับตัดไปทางด้านโทมัสตอนนี้เขาก็ได้วิ่งตามหามือสไนเปอร์ของเซอร์เบียอยู่พักใหญ่ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการยิงกันไปมา และพอโทมัสเห็นว่ามือสไนเปอร์คนนั้นน่าจะรู้ตำแหน่งเขาแล้ว เขาจึงเริ่มทำตามแผนโดยการไปนั่งพัก แต่โทมัสเขาก็เห็นนะครับว่าเขากำลังจะโดนยิง พอมือสไนเปอร์คนนั้นลั่นไกเขาก็หลบทันนะครับ พอได้ตำแหน่งเสียงปืน เขาก็สาดกระสุนไปตรงนั้นทันที แต่ว่ามือสไนเปอร์ของเซอร์เบียเนี่ยมันก็หลบทันเหมือนกันนะครับ เมื่อมันเห็นว่าโทมัสและพวกอยู่ที่นี่จริง มันก็รีบขอกำลังเสริมทันที เมื่อขอกำลังเสริมเสร็จมือสไนเปอร์ของเซอร์เบียก็ได้ไปซุ่มยิงตำแหน่งใหม่ และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้พาเวลเนี่ยกำลังโดนเล็งนะครับ โคที่กลัวว่าพาเวลจะเกิดอันตราย เขาจึงวิ่งจะไปพาพาเวลมาหลบ แต่ระหว่างที่วิ่งโคก็โดนยิง เขาได้ช่วงลิ้นปี่จนอาการน่าเป็นห่วงนะครับ ซึ่งด้านโคที่โดนยิงจนอาการน่าเป็นห่วง เขาก็ได้พึมพำกับพาเวลว่าเขาอุตส่าห์คิดว่าเขาจะไม่ตายในวันนี้ อย่างน้อยอาจจะอยู่ถึงวันเกิด นั่นก็เพราะว่าที่จริงแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ได้มาทำภารกิจในวันนี้ เขาจะถูกประหารวันนี้นะครับ ซึ่งทางด้านโทมัสเนี่ยเขาก็พยายามสื่อสารกับโคตลอดเวลา เพราะตอนนี้เขาเจอตำแหน่งของมือสไนเปอร์เซอร์เบียแล้ว แต่ด้านโคก็ไม่ตอบอะไรนะครับ แล้วบอกแค่เบาๆว่าเขาโดนยิง โทมัสที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มกังวลนะครับ ส่วนทางด้านมือสไนเปอร์ของเซอร์เบีย มันก็กำลังจะยิงใส่หัวของพาเวล ที่ตอนนี้พาเวลกำลังดูอาการของโคด้วยความตกใจ แต่ว่ามือสไนเปอร์คนนั้นมันก็ยังไม่ทันจะลั่นไกนะครับ เพราะว่ามันโดนโทมัสลั่นไกก่อนจนมันตายคาที่ เมื่อจัดการมือสไนเปอร์ของเซอร์เบียเสร็จโทมัสก็รีบมาหาโคทันที บวกกับตอนนั้นหอที่ผู้การแดนและ ซี ไอ เอ เจมส์ส่งมาก็ได้มาถึงพอดีนะครับ โทมัสและพาเวลจึงช่วยกันพยุงโคขึ้นไปยังบนหอได้สำเร็จ เมื่อช่วยทั้งสามคนได้แล้วหอก็ได้มุ่งหน้ากลับฐานทัพสหรัฐทันที ซึ่งมันก็ทำให้ทหารของเซอร์เบียเนี่ยเจ็บใจกันมากนะครับเพราะตอนนั้นหอที่มาช่วยโทมัสโคและพาเวลได้บินผ่านหน้าของพวกมันไปตอนที่พวกมันมาถึงพอดีก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Sniper ภาคสองโดย Sniper เนี่ยก็มีทั้งหมดเก้าภาคคนไหนที่อยากฟังสปอยต่อก็สามารถไปดูที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเราปั๊กสตูดิโอได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ